Oh, yo mesin ni dah.
Hmm, dah.
Eh, tak usah mari ni.
Yo, di sini ya cedek krok eh lama beli. Dah.
Oh, tu.
Oh, ribu tahun. Hmm.
Kau eh macam mana tu?
Yo, dah daripada Yemen, daripada negeri lain banyak lagi lah.
Oh, gitu.
Hmm.
Hmm, ya.
Ha, Beli, kita ada masalah so.
Apa tu?
Dah ada dengan soalan lah, bukan masalah. Nah, soalan nak tanya dah.
Aha.
Cara-cara ha ni lah Beli. Dah hok milih sawo ni, hok rok ning ni.
Ya.
Dah bunyi kata yang kena dua puluh grup.
Ya, ya.
Dah. Oh, dua puluh grup kerja ni.
Oh.
Ha, Beli ada gapo tak eh dua puluh grup kerja ni? Hok demo nak milih ni lah.
Oh. Ya, ya, ya. Okey, boleh.
Hmm.
หนึ่ง กลุ่มการบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคง สอง กลุ่มกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม สาม กลุ่มการศึกษา สี่ กลุ่มสาธารณสุข ห้า กลุ่มอาชีพทำนาปลูกพืชล้มลุกหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน หก กลุ่มอาชีพทำสวนป่าไม้ปศุสัตว์ประมงหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน เจ็ด กลุ่มพนักงานหรือลูกจ้างของบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐไม่ผู้ใช้แรงงานหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน แปด กลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านสิ่งแวดล้อมผังเมืองอสังหาริมทรัพย์และสาธารณูปโภคทรัพยากรธรรมชาติพลังงานหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน เก้า กลุ่มผู้ประกอบกิจการขนาดกลางและขนาดย่อมตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน สิบ กลุ่มประกอบอาชีพอื่นๆนอกจากกิจการตามข้อเก้านะครับ สิบเอ็ด กลุ่มประกอบธุรกิจหรืออาชีพด้านการท่องเที่ยว สิบสอง กลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน สิบสาม กลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการสื่อสารและการพัฒนานวัตกรรม สิบสี่ กลุ่มสตรี สิบห้า กลุ่มผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มอัตลักษณ์อื่นๆหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน สิบหก กลุ่มศิลปะวัฒนธรรมดนตรีการแสดงและการบันเทิงนักกีฬาหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน สิบเจ็ด กลุ่มประชาสังคม องค์กรสาธารณประโยชน์หรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน สิบแปด กลุ่มสื่อสารมวลชนผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน สิบเก้า กลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพผู้ประกอบอาชีพอิสระหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันและ ยี่สิบ กลุ่มอื่นๆ
Oh, baca tahu Beli dah. Hmm, kita pun baru nak tahan lah ni lah dah. Oh, laik sungguh dah Beli dah.
Ya. Oh gitu.
Cara dua puluh dah grup hak demo nak milih sawo ni lah dah.
Hmm.
Nak semak sawo ni dah.
Hmm.
Hmm, pak kita nak tahu lagi tu kena buat gano pula Beli tu.
Oh, gini lah, pergi pak di Kokota dan eh, di kota cari cerati Kota Nara atau tengok website Kokota atau hubungi saya sendiri pun boleh.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ha, gitulah.
Yo.
Hmm.
Dah, terima kasih lah Beli dah banyak-banyak bagi ilmu kita.
Ya. Okey, sama-sama. Tak ada hal lah sikit sebanyak.